สถานการณ์ปัญหาสังคมจังหวัดเลย ถือว่ามีความรุนแรงในระดับน้อยถึงปานกลาง เมื่อเทียบกับเมืองใหญ่ โดยจากข้อมูล TPMAP ในจังหวัดเลย พบว่าครัวเรือนเปราะบางของจังหวัดเลย มีจำนวนทั้งสิ้น 50,896 ครัวเรือน เมื่อพิจารณาเฉพาะด้านความยากจน พบว่ามีครัวเรือนยากจนจำนวน 4,815 ครัวเรือน ซึ่งอำเภอเชียงคานอยู่ในลำดับที่ 2 รองจากอำเภอด่านซ้าย แต่มีความรุนแรงของปัญหาค่อนข้างมาก เมื่อเทียบกับทั้ง 14 อำเภอ ประเด็นตกเกณฑ์ MPI 5 มิติ และจำนวนครัวเรือนยากจน ซึ่งคัดเลือกพื้นที่นำร่อง เป็นพื้นที่ตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย โดยเจ้าหน้าที่ทีมวันโฮม พม.จังหวัดเลย ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลของครอบครัวเปราะบางในพื้นที่ พบว่ามีจำนวนครัวเรือนในกลุ่มเปราะบางทั้งหมด 58 ครัวเรือน ได้นำมาวิเคราะห์จัดกลุ่มระดับความรุนแรงของปัญหา แบ่งออกเป็น 3 ระดับดังนี้ ครัวเรือนเปราะบางระดับที่ 1 คือ ผู้มีรายได้น้อย แต่ไม่มีบุคคลอยู่ในภาวะพึ่งพิงจำนวน 7 ครัวเรือน ครัวเรือนเปราะบางระดับที่ 2 ผู้มีรายได้น้อย และมีบุคคลอยู่ในภาวะพึ่งพิง 1-2 คน มีจำนวน 18 ครัวเรือน ครัวเรือนเปราะบางระดับที่ 3 คือ ผู้มีรายได้น้อย มีบุคคลอยู่ในภาวะพึ่งพิงมากกว่า 2 คน มีจำนวน 33 ครัวเรือน โดยทีมวันโฮม พม.จังหวัดเลย ได้ให้การช่วยเหลือเป็นเงินสงเคราะห์ ครัวเรือนละ 2,000 บาท ครบทุกระดับครัวเรือนเปราะบาง จำนวน 58 ครัวเรือน และได้ดำเนินการจัดประชุมคณะอนุกรรมการอำนวยการ และคณะทำงานขับเคลื่อน โครงการบูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน ในพื้นที่จังหวัดเลยครั้งที่ 1/2564 ร่วมกับ 12 กระทรวง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อการจัดชุดขับเคลื่อนงานในระดับพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม